เออไปตากแดดก็ได้ไม่เป็นไร <laughs> ไปตากแดดเอาโว้ เพื่อนอยู่นี่
โคตรเยอะพี่
ปวดฉี่อ่ะเดี๋ยวพี่ไปเข้าน้ำแป๊บนึงได้ปะ
ได้อยู่ได้อยู่ ของเราหรือเปล่า โอ้
บอสเจ็ดแอร์ดรอปพี่บอสเจ็ดแอร์ดรอป
หนูเข้าน้ำแป๊บนึงนะ
ฮัลโหลครับพี่
รีบวิ่งกัน
ฮัลโหลครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
พี่ เราไปไหนกันหมดอะพี่เมื่อกี้
เล่นไม้ดีกว่าน้อง
ไม่มีพี่เราไปเนยในตอนนี้
ของปะ
ไม่มีไอ้เบ้
เรามีแค่นี้จริงเหรอ
อย่าไปกลัวครับพี่หนูก็มาคนเดียวครับ พี่มินไม้ อย่าไปกลัวครับพี่
โอเค
เดี๋ยวอีกคันหนึ่งของเราปะ
ด้าปะมีคันของด้าแล้วก็
เออว่ามีพี่ด้ามี
โชริวแล้วก็มีอาลี
โอเคเยอะอยู่
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้เล่นอยู่ได้เล่นอยู่
ได้เสียได้
โคตรเยอะ
พี่แต่ของจะหมดอ่ะ
เป็นกำลังใจให้นะคะพี่
ขอบคุณครับ
ไม่โดใครไม่โดปะต่อย
จุนลงไปบวกก่อนเลยได้ปะจุน
โอ้ โห
เธอเชื้อต่อยหน่อยทีนึง
พี่แป๊ะมีเกาะกี่ตัวพี่
เกาะมีกี่ตัวเนี่ยเบอร์
ผมเหลือ4
นี่เอาพี่ไปก่อนเฮ้ยพี่มี4
5 8 6ครับพี่
ไอ้เบอร์ไหม
ไม่เป็นไรพี่
ใคร
ต่อยหน่อยต่อยหน่อยอันนี้ผัก
ขอสัก2ตัว
เบอร์เลขอะไรนะ
1 1 3 7
5 8 6
ไปอุ่นใจ
เบอร์พอปะนี่
คนละตัวไปเบ้
พอพี่พอพี่
เอ้ยขอ AED หน่อย
ขอก้อนตัวหนึ่งได้ไหมครับพี่
นี่
ฮาร์ดเลขอะไรฮาร์ดเลขอะไรเดี๋ยวผมแบ่งให้พี่แป๊ะ
362ครับพี่
คุยก่อนปืนใครเล่นปืนพี่
เดี๋ยวพี่เล่นให้พี่ขาตายให้ไอ้เบิ้มมึงมีเท่าไหร่ก่อน
ปีนขาตาย
มี5พี่
นี่เอาไปหน่อยนี่
พอแล้ว
เอาไปลำมึงเอาไปลำ
มี AED เท่าไหร่
5 8 6ครับพี่
เดี๋ยวผมเซตหยอบปืนมันให้
เหมือนมีลิเบอร์ตี้ด้วยเลยนะเมื่อกี้ขับ
ใช่มีลิเบอร์ตี้ด้วยนะอยู่หลังเนินตรงเนี่ยตรงเขาอยู่
ไล่ลำ
เนี่ยพี่ที่ผมชี้ไปตรง
พี่เรามีกันกี่โต๊ะอะเราลองจับกลุ่มไหม
พี่มีของไหม
ถึงเวลาแล้วไม่มีเวลาจับกลุ่มแล้วดิ
มีอยู่
มีขาขาดอะไรดิ
คนหน่อย
ไม่ต้องจับเรา
แฮปปี้
มีอยู่13มี13มี13
เราพร้อมป่ะถ้าเราพร้อมเราจะ
1 2 5 7
เราไหวเราไหวเมื่อคืนเราก็
เกาะ
แต่ว่าฟังก่อนนะ
เกาะ 3 AD
ไม่ได้เอาของมาดิ
ฟังพี่แป๊ด
ฟังเราจะไม่ขึ้นไปบนเนินหาเขานะเราจะเล่นอยู่พื้นที่ราบเนี่ยแถวกล่องเนี่ยไม่ข้ามไปตรงกล่องเขานะ
ครับ
ขึ้นบนเนินไปรู้เรื่องนะ
เพื่อนตายชูเพื่อนเลยนะ
พี่จะเล่นหลังคานี้ไหมล่ะเราก็ดึงให้เขามาเล่นแทน
ได้เล่นหลังคาก็ได้แต่ว่าเราจะไม่เข้าขึ้นไปเนินเด็ดขาดแค่นั้นเลย โซนเนี่ยหลังคาเนี่ยก็ได้เนี่ยใกล้ๆเนี่ย
มา
ลุยเต็มที่ครับ
ระวังตก
จะโดดตรงนี้ตกจะตก
ลงขวาลงขวาหน่อย
ทำไมต้องเป็นกู
ซ้ายมามาซ้ายมาซ้ายมาซ้าย
เซราไม่มีสักอันหรอ มีอันสักอันไหม
อันเดียว
ให้เขาดันมาดีกว่า
เขาอยู่เนินเลยพี่รอให้เขาดัน
ต้องรอเขาดันมาว่ะเพราะเขาเนินอ่ะ
รอได้รอได้
ขวาเขาจะดันนะพี่ฟังกัน
แต่เขาวน
ขวาเขามาขวา
ชนไหมพี่ชนไหม
มาเฮ้ยเราได้เนินแล้วเนิน
ชนขวาชนขวา
ล้ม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 
ใจเย็นใจเย็นนะ
เอ้า
รอเขาล้มคนนี้
น้องเห็นเขาแล้วนะ
เข้ามาเข้ามา
หนูล้ม
พี่ล้มนะพี่โดนปืนยิง
เอ้าหนูล้ม
พอ
ผมลง
ใจเย็นรอ
ตามเขาขึ้นไป
พี่ล้มเฉยพี่ล้มเฉยขึ้นไปนะ
ฮาร์ดเพื่อนถอยฮา
ช่วยหาหน่อยช่วยหาหน่อย
โอเคโอเคโอเคผมกำลังกลับ
ต้องหลังไอ้นายนาย
เอ้าอะไรวะกูเล่นอะไรของกูนี่
ไม่เฉยล้มไม่เฉย
เอาเพื่อนขึ้นเอาเพื่อนขึ้น
ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย
เยอะ
แบ่งมาชุบหน่อย airdrop พูดได้
ซาร่าชุบเพื่อนซาร่าชุบเพื่อน
พี่หมูอยู่ตรงนู้นโอ้โห
พี่ชียิงพี่ซาร่าหน่อยพี่
ไกลเพื่อนมาก
ซาร่าบอมยา
สวยซาร่าเอาซาร่ามาเอาขึ้นอีก
ผิดเข้านะ
กูเล่นอะไรของกูวะโอ้เอาใหม่
ตาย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 
ไม่เห็นวะหนูมองไม่เห็นแล้วนึงเอาเห็นละเห็นละ
ชุบไปชุบไปชุบไป
ในตัวพี่มีไอดีซาร่า
คมหน่อยคมหน่อยพี่
พี่หมูอยู่ไกลอ่ะ
เรียนให้หมดที่เพื่อนหมดยัง
อย่าวิ่งวนพี่อุ้มผมไปก็ได้
มาหน่อยขึ้นมาหน่อย
โทษพี่
ว่าทำไมมันนัวจังวะ
พี่ตัวบั๊กหรือเปล่าพี่สาวคนเนี้ย
พี่ผู้หญิงตัวพี่ผู้หญิงคนเนี่ย
เล่นเล่นไปก่อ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 น
อย่าพูดตัวบั๊กมันเบรกกิ้งน้อง
พี่ลีหลังพี่
ไม่ตายพี่เชอไม่ตาย
คนนี้ไม่ตายนะพี่ขอบูทขอบูท
เล่นเล่นมาบูทพี่บูท
มีเพื่อนตายหรือเปล่า มีเพื่อนตายหมดหรือ โอเคโอเค
ซาร่าชุบไม่ได้หรอ
ฝั่งบ้านมีเรียวไทม์ฝั่งกล่อง
มาครับโทษครับ
ค่อยๆค่อยๆหมดแล้วหมดแล้ว
อีกคนนึงหัวแดง
เหลือหัวแดง
โอ้ย เบิร์ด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 
ฮาร์ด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 
เบิร์ดช่วยหน่อยเบิร์ดช่วยหน่อย
เฮ้ยช่วยผมคนนึง
เออ
หน้าหลังหน้าหลังหน้าหลัง
พี่เนี่ยเจอเบิร์ดเลย
เบิร์ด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 ไม้เบิร์ดไม้ แทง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 
คนหนึ่งก็ได้พี่กดสื่อคนหนึ่งก็ได้แล้วก็อีกคนหนึ่งแทง
ออกชื่อไงผมก็ มันเช้า
มือ
เอ้พวกผิดเองพวกเราผิดเองปล่อยไปพวกเราผิดเองแหละ
เป็นไม้ ยืนติด
อะไรหรอผิดอะไรอ่ะ
อะไรวะ
อะไรอ่ะ
อะไร
เอ้ากล่องกล่องกล่อง
หมดแล้วยัง
อะไรวะเกิดอะไรขึ้น
หมดเรียนไม่รู้แต่ของพี่อะหมดเกลี้ยง
เออหนูว่าเล่นอะไรไม่รู้
อัน
หนูแม่งรอบแรกเข้าไปเล่นอะไรไม่รู้งงตัวเองเฉย
ที่เหลือเพนหนึ่งเกาะสองอะส่วนนี้ แล้วกล่องหมดก่อนค่อยอุ้ม
พี่มีคนอยู่นี่เชฟมาดูนี่ดิ มีคนอยู่นี่
ตัวบังหรือเปล่าพี่ พี่แล้วก็ไม่มีใครมาคบกูเลย เมื่อกี้แม่งเข้ามั่วซั่วไปหมดทั้งคู่คิดทั้งอะไรก็ไม่รู้ พี่หนูเก็บแล้ว
ไม่บอกอ่ะ
ไม่เห็นหน้าหนูเลยไงล่ะ เออ
เจอหมัดโอ้ย
ทุเรศมาก
บอกว่าอย่าแก้อย่าแย่งเราเก็บเป็นไงล่ะ
พี่หนูขอโทษ
อย่าแย่งเก็บ
ขอโทษพี่ทำไม อ๋อ ไม่เป็นไร